เราอยู่ใส่
ผมต้องการเจอเอกราชสุวรรณภูมิ
เอกมาบอก
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้เจอเอกราชผมขอไปฉี่แป๊บเดียว
คนลากอดโซ ตอนให้โลของพี่ออกต่ำ ใจหายใจความ เล่น4 5 6ปวดใจ ออกสองสามเอียวแม่แดกพวกเราบักลายกอดกระเป๋าสุดลงลองไห้ บายบายนะแม่ไฮโล
ผมต้องการเจอเอกราชไม่ใช่คนนี้ครับ
พี่เอกอยู่ไหนพี่เอก พี่เอกอยู่ไหนพี่เอก พี่เอกมาดูจริงเปล่า เอกราชสุวรรณภูมิอยู่ไหนครับ
บางค่านี่พอตามข่าวสารบ้านเมืองแม่งเลยเบิ่งแต่ฟุตบอล
แล้วค่อยไหน
<laughs>
เออเอกราช
พอไปยังแล้วกันไปละเดี๋ยวไปหาเงี้ยวกันตามสบายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงนะตามสบายเอาร้องเลยร้องเลยเดี๋ยวพี่ไปฉี่แป๊บเดียว
มีกุหลาบ